สามโคกเรดิโอ
มาสะอาดด้วย
<laughs> เอาจริงใช่ไหม คนตอบคนตอบพร้อมไหมเนี่ย
ไม่
<laughs>
คุณหมอ
ก็ได้อยู่มั้ง
อ่าคุยงั้นคุยกันหนุกๆแล้วกันคุณหมอครับคืออย่างนี้ เจ็บกับปวดเนี่ยมันต่างกันยังไง
ก็เจ็บก็จะเจ็บปวดก็จะปวด
อ่ะครับขอบคุณครับเจอกัน อี พี หน้า
โอ้ย
เราว่ามันเป็นที่ภาษาไทยไหมอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่แบบเป็น
เหมือนเหมือนมี
เป็น เป็นเป็น
คือคือถ้าคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็มันก็จะมันก็จะใช้คำว่า
คำถามที่คุณหมอก็ไม่รู้
pain เป็นเหมือนกันแหละแต่ว่าแต่ว่าเอ่อเขาจะมีการขยายว่ามันเป็นยังไงเช่นส่วนมากถ้าสมมติว่าเจ็บเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นเช่น sting stinging pain เหมือนแบบถูกถูกจิ้มถูกแทงถูกอะไรที่บริเวณผิวหนังคือมันจะมีความรู้สึกแบบเหมือนเจ็บอ่ะอืมก็เจ็บนะมันก็เหมือนนะมันก็คือเจ็บนะ
อืม อืม
<coughs> เอ่อ แบบ
เมื่อเมื่อกี้ภาษาอังกฤษคืออะไรนะครับเจ็บ
เพน ทั้งทั้งเจ็บทั้งปวด
pain
เพนที่เจ็บหรือปวดก็ได้อืมเพ
P A
น
P A I N
เพน
P A I N
อืม
ก็ได้อืมเพนอืม
อืม
อืม ซึ่งซึ่งแปลได้แปลได้ทั้งเจ็บทั้งปวดเลยใช่ไหมไอตัว
แต่ถ้าสมมติว่าแบบอืม
ใช่ใช่
นี้
ได้ได้ได้ แล้วสมมติว่าแบบว่าเออ เป็นลักษณะอาการปวดเนี่ยคืออาการอาการปวดมันจะแบบเหมือน มันเป็นไปทั่วๆแล้วมันก็จะมันมันอธิบายด้วยคำพูดด้วยค่อนข้างลำบากเนาะมันเป็นมันเหมือนเป็นไป
ด้วยด้วยเสียงก็ได้ครับโอ้ย
บริเวณ ที่ ที่มันเป็นเหมือนแบบบริเวณที่มันกว้างกว่าแล้วก็
เหมือน
มันมันจะตื้อๆอ่ะมันมันเหมือนจะตื้อๆเหมือนโดนเหมือนโดนบีบอ่ะเหมือนโดนบีบไม่ใช่แบบเหมือนโดนเสียบหรือว่าโดนแทงโดนกรีดอะไรประมาณนี้อืม
เหมือนมี
อ๋อแสดงว่าเจ็บ
เหมือน
แบบว่า
คำว่าเจ็บคำว่าเจ็บมันมีคำว่าแผลอยู่ในนั้นด้วย
มักจะมักจะประมาณทีนี้อืมใช่
แต่บางคนเขาพยายามให้คำจำกัดความนะว่าถ้าเจ็บคือ sharp pain แล้วปวดคือดู
ชาร์ป
อืม sharp เออเดาเดา
ดู pain
pain เดา
เดาเดา pain
ภาษาภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าเดาเป็นเดาหรือ aching A C H E
นี่นี่ นี่เรามีเรามีเรามี
อืม
reference ที่เป็นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ซึ่งให้
เปิดอยู่เหมือนกันเปิดอยู่เหมือนกันอาอาว่ามา
definition
นั่นสิ
ว่าเจ็บก็คือ
นี่นี่หมอหากินง่ายว่ะ
<laughs> ความรู้สึกทางกายเมื่อถูกทุบตีหรือเป็นแผลนี่เขาถึงเรียกว่าเจ็บอืม
ครับ
อันนั้นคือความรู้สึกทางกายเมื่อถูกตีหรือว่าเป็นแผลเนาะอันนี้คือเจ็บ
อืม
แต่ถ้าปวดอ่ะจะต้อง
มัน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 มีลูกลูกเดี๋ยวนะแป๊บนึงมันมีลูกคำด้วยลูกคำก็คือเป็นคำคำที่ขยายมาจากคำว่าเจ็บอ่ะเหมือนมันเหมือนเติม
อืมอ่าโอเคโอเค อืม
adjective หรือ adverb ลงไปอ่ะ เจ็บช้ำ
อืม
เจ็บใจ
น้ำใจเจ็บเอ่อเจ็บใจเจ็บท้องข้องใจคืออะไรวะเจ็บท้องเฮ้ยเจ็บท้องเนี่ยเมื่อก่อนคำว่าเจ็บกับคำว่าปวดมันดูจะเป็นคำเดียวกันนะ ฐานฐานรากของภาษาเนี่ยเจ็บปวดเจ็บป่วยเจ็บร้อนเจ็บแค้นเจ็บแสบเจ็บใจเจ็บไข้
อืม
เจ็บไข่
อืม
เจ็บไข่
แต่เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นเพราะว่าถ้าคุณไปหาคำว่าปวดแล้ว ก็จะแปลว่ารู้สึกเจ็บ
ครับ อ้าว ยังไม่จบยังไม่จบ หมอหมออย่าโค้ดตัดคำมา
แต่เจ็บต่อเนื่องอยู่ในร่างกาย
อันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ
อ่าโอเค
เขา อุตส่าห์หาคำมาได้คือโอเคเราเข้าใจคำว่าเจ็บแล้วแต่พอปวดเนี่ยคือเจ็บต่อเนื่องและอยู่ในร่างกายด้วย
อืมเห็นไหมเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นไหมอืม
ปวดเป็นเป็นความรู้สึกภายในอ่ะ
เหมือนอะไรปวดกระเพาะปวดกระดูก
ปวดหัว
ปวดปวด
ปวดข้อ
ปวดฟันอืม
ท้องเหมือนปวดท้องปวดท้องปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
อ่า อ่าเขามีเช่นให้ด้วยเช่นปวดหัวปวดท้องเยี่ยวปวดฟัน
อืมปวดมวลปวดแสบปวดร้อนปวดเสียนเวียนเกล้า
ปวดแสบปวดร้อนก็เจ็บแสบต่างกันยังไง
อืม
ก็ได้เหมือนกัน
ปวดแสบปวดร้อน เออวะนะพอโดนเขาว่าปวดแสบปวดร้อนนี่
เออ เนี่ยคือแบบว่าปวดแสบปวดร้อน
อย่างอย่างเราโดนแบบ
มันเป็น
โดนผึ้งต่อยแล้วปวดอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าคือคือคือคำว่าเจ็บแสบเนี่ยมันอารมณ์แบบเหมือนไปในทางนามธรรมจิตใจมากกว่าไหมเจ็บแสบ พูดได้เจ็บแสบ
อืม
เจ็บ
มากอะไรเงี้ยประมาณแบบนี้คือแบบมัน
เจ็บแสบ
แสบ
มัน
ขึ้นมาทันที
ร้าวในทรวงเลย
มันไม่ค่อยมีใครใช้คำว่าเจ็บแสบในการอธิบาย อาการเนาะ
<laughs> จริง
สื่ออะไรเจ็บแป๊บเจ็บชีวิต
คือถ้าสมมติว่าอย่างเช่น เออเออจะมีเจ็บแป๊บเจ็บนิดๆหรือถ้าสมมติว่าโดนน้ำร้อนลวกหรือว่าโดนน้ำมันกระเด็นใส่มาเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ปวดแสบปวดร้อนอืมประมาณนี้หรือแบบเป็นงูสวัดขึ้นมาเงี้ยปวดแสบปวดร้อนก็จะก็จะใช้คำว่าปวดแสบปวดร้อนเนี่ย
เออ ครับเราก็เลยถามพจนานุกรมนะครับคำว่าเจ็บแสบก็มีก็คือเจ็บแสบมันไม่ได้หมายถึงอาการทาง physical จริงๆด้วยมันหมายถึงการรู้สึกเจ็บใจอย่างเผ็ดร้อน <laughs> เจ็บ
โอ้โหเฮ้ย
เหมือนเหมือนเพลงใจแอนไง อกหักอะไรนะ เจ็บแสบขึ้นมาทันเจ็บแปลบปะวะ เจ็บแปลบขึ้นมาทันที
เจ็บแปลบขึ้นมาทันที
อกหักใช่ไหมแบบนี้อ่ะ
ดักแก่แล้ว
แต่แอนไหนวะ
ใจแอนไงที่เป็นตอนเป็นเพื่อนกับโซเนโออ่ะ
ไอเจ็บนี้รถปูอัดอะอ่ะ
เออเจ็บนี้รถปูอัดอ่ะ
โอ้
เออมันก็เจ็บเหมือนกันนี่หว่า แต่นี่คือเป็นอาการแผลภายนอกจริงที่ว่า
เห็นไหม อืมสรุปก็คือว่า
ก็
ไม่รู้นั่นเอง
ก็ก็ก็ ก็ก็มันเป็นภามันเป็นเรื่องของภาษาเนาะแต่ว่าคือคือทั่วๆไปถ้าสมมติว่าเวลาเราซักประวัติหรือว่าอะไรเงี้ย คือถ้าเจ็บก็อย่างอย่างที่ในพจนานุกรมอธิบายก็มักจะเป็นอาการแบบเหมือน เอ่อมีต้องมีบาดเจ็บต้องมีแผลหรือว่าอะไรประมาณนี้ที่ที่ทำให้รู้สึกเจ็บถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น sharp sharp pain รู้สึกแบบเหมือน โดนอะไรต่อย stinging ขึ้นมาตืด
โดนอะไรจิ้มอืม
โดนอะไรจิ้มเหมือนโดนอะไรจิ้มหรือมันโดนอะไรบาดประมาณนี้ แต่ถ้าปวดก็มันเป็นความเจ็บที่อยู่ต่อเนื่องอยู่ในร่างกายเช่นแบบมัน
ตื้อๆนาน
เอ่อ ตื้อตื้อตื้อมวนมวนบีบมาเป็นพักๆเหมือนแบบบีบบีบอะไรประมาณเนี้ยแถวๆนี้อืม หรือว่าแบบเอ่อถ้าสมมติว่าอย่างอย่างปวดหัวเงี้ยก็จะแบบว่ามึนๆอึนๆเหมือนเหมือนมีอะไรจะดันออกมาประมาณแถวๆนี้อืมมันเป็นก็เป็นความรู้สึกที่
ๆต้องอะไรรัดไว้
อ่าใช่คือถ้าถ้าอธิบายด้วยหลัก ทางการแพทย์เหรออืมทั่วๆไปก็เอ่อถ้าเจ็บมันจะเป็นเราเรียกว่าเป็น somatic pain ก็ก็เป็นเป็นเส้นประสาทที่แบบ เอ่อคอยรับความเจ็บปวดโดยตรงจริงๆที่อยู่ตามผิวหนังในส่วนของอาการปวดเนี่ยมันมักจะเป็นเส้นประสาทที่มัน เอ่อคอยรับเกี่ยวกับพวกการตึงยืดหรือว่าหรือว่า อ่าเส้นประสาทที่มาอยู่ในในอวัยวะภายใน อืม หรือบางทีมันก็จะอยู่ตามเส้นประสาทที่มันพันๆอยู่ตามหลอดเลือดบ้างอย่างเช่นเวลาปวดหัวเนี่ยหลอดเลือดมันขยายตัวมากๆมันก็จะคอยรับการตึงยืดเหมือนกันแล้วก็จะรู้สึกว่าเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่ามัน มันมันปวดต่อเนื่องมัน เอ่ออื้ออื้อมันตึงๆประมาณอย่างนี้
อืม เหมือน
<laughs> ภาษาไทยนี่มันอธิบายยากจริงว่ะ
เหมือนนี่ไงนี่เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยมีคำที่อาจจะเห็นได้ชัดว่าเจ็บกับปวดมันต่างกันเช่นเจ็บคอกับปวดคออืม
อ่าใช่คือถ้าสมมติว่าเจ็บคอเงี้ย
ซึ่งไม่เหมือนกันใช่ไหมทุกคนน่าจะเข้าใจแบบเดียวกันหรือเปล่าวะเจ็บคอคือต้องเจ็บในคอที่ผิวของคอแต่ถ้าปวดคอคือปวด
จะมา
ปวดต้นคอ คือปวดแน่นปวดเหมือนไปยกอะไรหนักมาอะไรประมาณอย่างนั้นปะ
ปวดคอมันอารมณ์เหมือนมันมีกล้ามเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ากระดงกระดูกอะไรอย่างนี้
เออ อืม
อีกอย่างที่แบบว่าเหมือนเหมือนจะใช้จะใช้พอช่วยได้นะคืออาการปวดเวลาที่แบบพูดว่าปวดเนี่ยส่วนใหญ่กดแล้วมันจะดีขึ้นเว้ย
อืม
อืมถ้าเกิดมีอะไรไป
แต่พูด
จิ้มจิ้มถ้าไปนวดไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะรู้สึกดีขึ้น
อืมถ้าถ้าหาก ใช่ใช่มันมันอาจจะรู้สึกดีขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าไปพูดว่าเจ็บเนี่ยยิ่งกดยิ่งเจ็บเออ
อ๋อ
อืม อืมก็เป็นไปได้น่าสนใจ
อ๋อมันเลยมีคำว่านวดมาคล้องจองกับคำว่าปวด
ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นเวลาเจ็บคอเงี้ยพอกลืนอะไรเข้าไปมีอะไรไปสัมผัสคอหน่อยเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บเลย
อืม
อืมอืมอืม
อืมแต่ถ้าปวดคอ
อืมแต่พอเวลาปวดคอเงี้ยไปไปนวดไปนวดคอสิครับ
ก็จะต้องไปนวดนวด
ก็เป็นอัมพาตเลย
<laughs>
ครับ <laughs> ได้สาระไหมวะเนี่ย
หมดจบ
<laughs>
ตอบคำถามไหมเนี่ยตอบ
พอเข้าใจพอเข้าใจก็เวลาอ่าเราเราเป็นคนไข้นะเข้าไปหาหมอเนี่ยก็ลองอธิบายดูแล้วกันว่าตัวเองเจ็บหรือปวด
เช่นแบบมาปวดท้องเนี้ยปวดยังไงครับปวดยังไง
นั่นแต่แต่แต่คนต่างจังหวัดเรียกว่าเจ็บท้อง เออเจ็บท้องมันก็คือปวดท้องอ่ะ
อืม คือแบบว่าปวดหัวเงี้ยก็คนเหนือก็เรียกเจ็บหัวนะเจ็บหัว
อ้าวเหรอ เจ็บหัว
เรียกเจ็บหัวอืมปวดหัวเนี่ย
อืม
ปวดหัวเนี่ยเจ็บหัว
เอาจริงๆนะ มันมันเคยมีตำรามันเคยมีตำราเอ๊ะคู่มือออกมาเลยนะว่าถ้าคุณไปประจำตามจังหวัดตามภาคต่างๆคุณจะมีภาษาถิ่นที่คุณควรรู้เอาไว้
อ๋อเหรอ
อย่างของภาคเหนือภาคอีสานอ่ะมีมีภาษาอีสานนะว่าอ่าถ้าสมมติว่าคุณไปประจำภาคนี้คุณต้องรู้คำเหล่านี้เอาไว้เพราะว่า ผู้ป่วยจะมา แจ้งประวัติหรือเวลาบอกคุณตอนซักประวัติเนี่ยเขาจะบอกคุณประมาณนี้
เวลาเฉียน
มีมีตั้งแต่อะไรนะมีตั้งแต่อาการลักษณะอาการปวดอ่าระยะเวลาของการป่วย
อ่า
การเจ็บปวดส่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกมีเป็นคำเป็นคำถิ่นมาให้
อืม
คุณคนเรียนรู้ไว้แล้วก็แบบเวลาคุณไปเจอซักประวัติแล้วคุณก็จะแบบ อ้าวอ๋อที่พี่พูดคำนี้มันแปลว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นแบบว่าเนี่ยเจ็บหัวมาสามวันแหละ ปวดหัวมายี่สิบวันแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> จะมาอีอาทำไมตอนตีสาม
หนักครับอันนี้หนัก
อะไรเนี่ย
อะไรเงี้ย
โอเคแค่นี้แหละครับหมดจบ
เย่บาย
ไป